เขามาอยู่กับเรากี่ปีเนี่ย3 ปี2 ปี แล้วเขาก็จากเราไปครับแต่ชื่อเบสครับวันนี้ทีมงานชิงช้าสวรรค์
ในฐานะที่เป็นหัวหน้ามันนะครับมันก็ลาออกไป
ฝึกมันมากี่ปีครับ
ทิ้งให้พวกกูเหนื่อยต่อ ยังไม่มีอะไรครับน้องแม่งคงไม่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วกูวะ ฟังหน่อยแล้วกันครับเราต้องการภาพเยอะๆคนเยอะๆมามุงเวลาลงเฟซบุ๊กแล้วมันจะสวย
ทำเขาไว้เยอะ
อาจารย์ นะครับอยากจะด่าอะไรมันก็เชิญนะฮะ
ทำน้องไว้เยอะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีครับกับน้องๆทีมที่มาแข่งขันแล้วก็เหมือนเป็นพี่น้องกันละพี่ว่ามันน่าจะคุยกันได้แล้วก็รับแชร์ลิงความรู้สึกของทีมงานกับด้วยแล้วกันนะครับว่าพวกเรารักทีมงานทุกคนด้วยนะฮะ ก็มีลายเซ็นเขียนคำเขียนตัดพ้อต่อว่าอีเบสนะครับ
ไว้ปอนไว้ปอน
ลงในเสื้อเชียงหลังซึ่ง7 ปีนี้กูไม่เคยมีเสื้อตัวนี้เลยนะฮะพวกมึงมาจากไหนกันวะเนี่ยโอเคครับเอาของพี่ก่อนพี่จะเขียนว่าพี่น้องตลอดไปนะน้องเบสโอเคนะครับ เจอกันที่เชียงใหม่นะส้มเช้งสามชาดีใจนะคะที่ได้เจอพี่เบสคิดกันบ้างนะคิดถึงกันบ้างนะจุ๋ยเองไอ้ยะ กล้องสองซูมหน้ามันด้วย คือกูรู้ว่าแต่ร้องแม่งอารมณ์แบบเนี้ยด่ากูมั่งไอ้เหี้ย ทีมมึงให้กูร้องไห้จังเลยอะนะเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า นะครับ อันนี้ของอีหน่อยนะฮะของพี่หน่อยนะครับมึงไม่อยู่แล้วกูจะวีนใคร โชคดีนะเพื่อนนะครับต่อไปนะครับน้องมะปรางนะครับอันนี้ฝ่ายการเงินด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้ครับพี่คนใจตังครับ
มะปรางนะครับโชคดีนะพี่เบสมะปรางอันนี้ง่ายๆไม่มีอะไร นี่ครับองุ่นครับคงคิดถึงแย่เลยนะครับ นี่ของน้องออย PR
เขาเอง
โชคดีนะเบส love love นั่นนะครับอันนี้เป็นคำก๊อปปี้ที่เริ่มเบื่อแล้วครับกรรมอะไรไอ้ไก่ว่ากกเหรอ
โชคดี
นี่โชคดีนะน้อง
พี่อาจจะไม่มีใครบอกพี่ว่าเราเดี๋ยวเราถ่ายโอ้โหอีก
อ้าว อ๋อเหรอมีถ่ายต่อ ไอ้เหี้ยไม่บอกกูด้วยกูนึกว่ามึงถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับโอเค
แล้วโอ้โหอีกเทปนึงครับ
มึงไปอ่านต่อแล้วกันแต่ยังไงครับความรู้สึกของทีมงานนะฮะตลอด2 ปีที่น้องมาร่วมงานกับพี่เป็นลูกน้องของพี่แล้วก็เป็น
ฟังหน่อยฟังหน่อย
เพื่อนๆนะครับก็อยากให้น้องเบส ดำเนินชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
ได้ยินแบบ
อันนี้ไม่ได้ออกไปอยู่บริษัทไหนนะบอกก่อนไม่ได้ไปแกรมมี่ไอ
อย่าให้เจอ
ไปช่วย ดูพูดกูเจอ
อย่าให้เจอ
อยากกูเจอในห้องตัดต่อที่ไหน
อย่าให้เจอที่โพลิพัท
เขาจะไปเชียงใหม่ไปช่วยคุณแม่ครับช่วยทำธุรกิจของคุณแม่เพราะคุณแม่เหลือคนเดียวแล้วตอนนี้นะครับเป็นลูกที่ดีมากเลยอ่ะ ให้กำลังใจครับสู้ๆนะ
พี่ขอ
กล้องสองกล้องสองซูมกล้องสองซูม
หนึ่ง
ไอสัตว์ร้องไห้อย่าเลยอ้าวเร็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 ว
ร้องไห้ใหญ่เลย
เร็วเร็วเร็วกล้องยอดเร็วยอดเร็วซูมไปซูมไปเร็ว
โอเค
โอเคเร็วร้องไห้แล้วโอเคพอครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเค
Happy birthday
โชคดี ไม่ใช่ครับ ถ่ายต่อก็ไม่บอก
โอเคขอบคุณทุกคนครับ